โอ้โอ้โอ้ผมโอ้โทษทีครับพี่ผมแค่เดินชนไปแรง โอ้ยโอ้ย โอ้ยรถบุบเลย สวัสดีครับ เอาบีบแต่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  บีบแต่เอา ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ เดี๋ยวขออะไรให้มันโหดๆหน่อยดิ เจอ โอ้ยหนึ่งดาวแล้วเดี๋ยวขอนี้นั่น นี่ครับ โอ้ยเอาแล้วไง หมดครับ เดี๋ยว มันมีอะไรไหมมันมีแบบ มีรีโมทเบสิก แตก <laughs> เจอเว็บไทย เดี๋ยว target human นะครับ เจอไม่เจอเจริโก้ครับเจริโก้เจอเจริโก้แล้วไง มาครับผมขอให้มาครับ ไว้เพลง ขอเป็นเพลงหน่อยได้ไหม audio นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหปิดเลยครับปิดเลยครับปิดเลยครับ โอ้ย โอ้ยคุณยิงผม คุณยิงผม เจอผมหน่อย เจอเจริโก้ผมหน่อยครับ กระสุนหน่อยเจอกระสุนผมหน่อย เจอกระสุนผมหน่อยครับพี่ ว่าโธเจอบีมสองมือ ว่าแต่ energy ลดหวบเลยว่ะ เจอนี่ผมหน่อยนั่น โอ้ย เฮ้ยเจอ missile ผมหน่อยนั่น เจอ เจอ มือขวา เจอผมยิงบีมไป มันไม่ได้ว่ะ โอ้ยิงไม่เข้าหรอก คุณยิงผมไม่เข้าหรอกครับ คุณต้องเจอผมหน่อย เรียบร้อย รู้ละ สู้กับไอ้พวกนี้ เดี๋ยว โอ้ยคุณจะมาทำอย่างนี้ผมไม่ได้ เล็งก่อนเล็งก่อนอย่างนี้ต้องเล็งครับอย่างนี้ต้องเล็ง เจอเจริโก้ ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีครับ โอ้โหมันหลบได้หมดเลยว่ะ เดี๋ยวยัง เราต้องบินกัน บินขึ้นไปข้างบน แล้วก็ ยิงใส่ เจอครับแค่นั้นแหละ โอเคฮะก็วันนี้จะมาเล่น GTA กลับมาเล่นละ ก็เปิดประตูไปที่ มอดที่ภูเขาที่ระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะอย่าง Iron Man ก็ช่วงนี้คือยอดวิวต่ำมากก็ ผมไม่รู้เวลาอัดเกมอื่นนี่คือยอดวิวต่ำมากพออัด GTA ยอดวิวก็เยอะแต่คือผมอยากอัดเกมอื่นบ้างนะครับ ก็ต้องเข้าใจหน่อยนะฮะ อ่ะมาละ เจอผมหน่อยเจอผมหน่อย ยิงก่อนเลย ภาพอาจจะผมยังไม่ได้ลงมอดภาพสวยนะครับ ก็ทนดูภาพแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน นะฮะ เรียบร้อย ผมขอไม่เอาตำรวจได้ไหมเดี๋ยว ขอปรับให้ตำรวจมันหายไป ไม่อยากให้ อยากแบบกินเกรียนแบบไม่มีตำรวจ เรียบร้อยโอเค แล้วก็มันก็จะไม่มีตำรวจมากวนใจละ นี่ครับผมยกรถ ขว้าง นี่ครับผม ตุ้ม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อุ้ยเมื่อกี้มันเป็นเข็มยาสลบนะ ฮึบเร่งปุ๊บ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  เรียบร้อย <laughs> จริงๆเข็มเดียวก็ได้นะความจริงอ่ะ อ้าว เดี๋ยวเราต้องอันนี้นะ เว้ยสวัสดีครับนี่โหนี่เขาแบบวิ่งออกกำลังกายด้วยนะก็เราก็ชน เรียบร้อย เรียบร้อยฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เอาละครับจังหวะนี้ ไม่ไหวแล้ววะ ลองนี่หน่อยเฮ้ย เอา วัดกันอย่างนี้ไงวัดอย่างนี้เลย frame rate แทบไม่เหลือ เราชาร์จครับเราชาร์จเราชาร์จเราชาร์จ โอ้โห โอ้ย อ้าว รถเมล์อ่ะไม่ถูกแล้ว ทำไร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  รถบรรทุกครับ ตูมแตก เฮ้ย เจอเป้าหมาย เรียบร้อย สวัสดีครับ ผมขอยกหน่อยนะครับผมจะพาคุณไปส่งที่ดาวอังคาร ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเราต้องไปช่วยเขา <laughs> ไม่ทันแล้วมั้งอ่ะ โอ้โห เราจะมาดู ความเรียบร้อยครับ เราจะมาตรวจตาความเรียบร้อย ถ้าเกิดมีเสียงอะไรเข้าต้องขอไปด้วยนะ มา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ปะโถ สวัสดีครับ โอเคครับอันนี้ผ่านไปได้ครับผมนะเพราะว่าเขาอยู่รถ โอเค มาครับเราจะพาคุณไปส่งครับคุณอยากไปไหน ผมพาไปส่งได้ครับอ๋อโยนผิดครับขอโทษที นี่ครับเราก็จะมายืนบนรถ โอ้ยเฮ้ยฮะ มาได้ไงครับเนี่ย โอ้อันนี้คงจะขวางทางนะผมต้อง พาเข้าไป ไปแล้ว สวัสดีครับผมโอ้ยอ้าวอ้าวอ้าว เฮ้ยเฮ้ยเจอหน่อยเจออ้าว เจอหน่อยครับเจอเอา เจอหน่อยรถบรรทุกโอ้โห รถบรรทุก สวัสดีครับโอ้ สวัสดีครับผมไปครับนี่เราได้เวลากวาดถนนกวาดถนน ว่าเดี๋ยวนี้คงไม่ใช่ การกวาดที่ถูกต้องครับผมต้องแบบทำให้มัน กวาดที่ถูกต้องอันนี้ กวาดถนนครับถนนมันติดครับผมเราต้องกวาดถนนก่อน กวาดถนนกวาดถนนครับกวาดถนน รถเดี๋ยวรถมันจะติดมากเกินไปครับผมนะ เรามาตรงนี้บ้าง เราจะมาหาคนตรงนี้ สวัสดีครับ เราจะมาที่นี่บ้าง ที่ทะเล เราปรับเวลาเป็นตอนเช้าแป๊บ ตอนเช้าอ่ะ โอ้โอ้โอ้โทษทีครับผมแค่เผลอโดนแรง โอ้อ๋อผม คุณอย่าครับคุณใจเย็นก่อนครับคุณใจเย็นก่อนคุณใจเย็นก่อนครับ ใจเย็นก่อน เอา คุณใจจริงดิคุณแน่ใจนะ เออ โอเคฮะ <laughs> เรียบร้อย มาแล้วฮะ ก็ มา เราจะมา หาลุงตรงนี้กัน ลุงแถวๆนี้แหละลุง มาเราจะมาหาลุงกันลุงอยู่ไหม เฮ้ยลุงยังไม่มาว่ะหรือไม่ก็หนีไปแล้ว เฮ้ยสวัสดีครับคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงอยากไปเที่ยวอยากไปไหนครับผมออกไปตรงนู้นเนาะ เออไปแล้วครับ <laughs> เฮ้ยมันโดนใครวะเมื่อกี้ โอ้ครับอันนี้คือเขาวิ่งครับวิ่งแข่งผมก็จะช่วยเขาวิ่ง ผลัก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 หมด ผลักหมด ชนหมดครับชนหมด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  ชนหมดครับชนหมดนี่ชนหมด ชนหมดครับชนหมดชนหมดชนหมดเลย ชนหมดชนหมดชนหมด ชนหมด เว้ยคุณก้มหน้าแต่เล่นโทรศัพท์นี่ ผมก็แค่ให้คุณ อันนี้นะครับให้คุณเดินแบบดีๆนะครับ โอ้ โอเค <laughs> โอเคผมจะไปตรงทะเลนะครับตรงชายหาดตรงนี้เลย ตรงนี้ครับ โอ เคอ่ะปกติครับสวัสดีครับพี่ชาย พี่ชายสวัสดีครับโอ๊ยโทษที ผมก็แค่เดินแรงไปหน่อย พี่ชายผมไม่อยากมีเรื่องนะครับ ผมไม่อยากมีเรื่องนะครับผมขอเวลาแป๊บนะครับผมไม่อยากมีเรื่องนะครับพี่ เอา ด่ากูสติลปิด มันด่าผมทุกคน เอา มันด่าผมปะโถนู้นนึกว่าจะปล่อยไปแล้วปะโถ ผมไม่ต้องแตกตื่นนะครับผมก็แค่มาเก็บงาน เรียบร้อย โอ้ ทำไมผมรู้สึกวันนี้เป็นคนช่วยมา เอาดีๆแล้วเดี๋ยวเราให้ NPC มัน respawn เกิดกันแล้วผมจะเป็นคนดี ดูที่ว่าผมจะเป็นคนดียังไงเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดู มัน respawn ยังวะ respawn นะ คือต้องไปอีกที่นึงก่อน มาตรงนี้ก็ได้มาตรงนี้แหละ ตรงแถวเนี้ย เฮ้ยหาลุงด้วยว่ะหาลุง ลุงเนี่ย โอ้ อ๋อโอ้โห เนี่ยลุงสวัสดีครับลุง โหท่าเท่มากเลยครับลุง ผมจะไม่สู้นะผมจะทำการ เอ้า นี่ ผมไม่เอ้าลุงไม่ล้มด้วย ลุงระวังผมนะลุง เจอ ยาสลบ รอบฆ่า แอสซัสซิน ผมจะทำการมาลอบฆ่าแถวนี้นะครับผมจะแอบตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ นี่ปกติฮะ ตรงนี้ก็น่าจะดูปกติดีนะ ไม่มีอะไรที่ผมต้องมาเคลียร์ตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยว โอเคตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรนะเราก็จะไปตรงนู้นเหมือนเดิม นะครับ โอ้โห นี่มัน respawn แล้วโอ้โอเค
I'm drying out. Got a little buzz.
โอ้ยนี่ไง
Shit.
ดูดบุหรี่ เจอหน่อย โอ้ยสวัสดีครับ
Unreal.
ดูดบุหรี่เมื่อกี้ผมแค่ทำให้เขาสลบเฉยๆนี่ดีผู้หญิงดูดบุหรี่มันไม่ดีนะครับคุณผู้หญิงเพราะฉะนั้น โดนไปก่อนหนึ่งนัด มีไหมคนดูดบุหรี่เนี่ยผมจะ จัดการ
Man, these young cats is crazy, you know?
เดี๋ยวผมจะทำการ <coughs> หลบไปหน่อยแล้วผมก็จะ เล็งแล้วก็ assassin ปอก เรียบร้อย <laughs> ลูกดอกยาสลบ เล็งก่อนเล็งก่อน โอ้ยดูบุหรี่ทั้งสองคนเลย จบโดนกู เอ้า จบ มันจบแล้ววัยรุ่นปบแตก
Can't hang out too long. My brother's getting
แตก สวัสดีครับพี่ชายโอ๊ยโอ๊ยโทษทีครับผมเดินแรง โอเค อันนี้เขาวิ่งหนีนะ โอเค ไหนๆแล้วก็มาตรงนี้ละ ก็ อันนี้แหละละกัน โอ้เฮ้ยโอ้โห สวัสดีครับหมูไม่ต้องแตกตื่นครับผม ไม่ต้องแตกตื่นครับ ไม่ต้องแตกตื่นครับมันไม่มีเลยครับไม่มีเลย <laughs> นี่ไทยทำเตะแม่ง เฮ้ย ดูดบุหรี่มันไม่จริงมันไม่ดีนะคุณผู้หญิงเพราะฉะนั้นโดนไปก่อนหนึ่งนัด เฮ้ย ผมไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ๊ะ โทษทีฮะโอเค นี่
Hey, man, what's up?
ดูบุหรี่หนึ่งดูบุหรี่ สอง ถ้ามึงดู โอเค เพราะฉะนั้นนะครับ Assassin Assassin งงงง งงงงอย่างนี้ต้องโดนไปด้วย
Oh, for God's sake!
อือเฮือก อือเฮือก อือ ตีโดนหน่อย โดนหน่อย ยังไง เฮ้ยลงทะเลลงทะเลลงทะเล ลงน้ำลงน้ำไป ลงน้ำ อ้าวลงน้ำไปลงน้ำไป เฮ้ยผมจะพาพี่ลงทะเลครับนี่นี่ ไปนู่นเลยไปนู่น อ้าวพี่ ผมจะเอ้า โอ๊ยโคตรโหเขาหล่นอ้า เรียบร้อย โอ้ยโอ้ย บาโถเอ้ย โอเค เดี๋ยวผมจะมาเป็น ผมจะมา โอ้สวัสดีครับ นี่พี่จะไปไหนครับ อ๋ออ๋ออ๋อจะไปทางโน้นใช่ไหมครับโอเค ฮะ โอเคครับผมจะพาพี่ไปส่งครับไปส่งครับผมไปส่งแล้วนี่โห พี่จะไปไหนครับผมไปทางนู้นใช่ไหมโอเค ผมก็จะพาพี่ไปส่งครับ โอ๊ย นี่พี่ชนผม เพราะฉะนั้นนะครับ ยังไงดีวะ พี่ต้องโดนผม เพราะฉะนั้นพี่จะโดนผม จะ
Shit! What was that?
อะไรครับอะไรครับ เอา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  นี่คอร้ายครับคอร้ายมาเจอคนอย่างผมเพราะฉะนั้นต้อง เอ้าโชคดี No way no way อ้าว No way no way โอเคกูต้องตามล่าเอง ไปเอา ผมจะพาพี่ไปทางนู้นนะครับ โอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวนี่ขับรถผิดเลน มึงทำผิดกฎจราจรเพราะฉะนั้นมึงต้องไปนู่น โอ้ยโอ้ย <coughs> สวัสดีครับ <coughs> โอ้ยเดี๋ยวโอเคสวัสดีครับคุณอยากเจอ ไอรอนแมนตัวจริงไหมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมคือไอรอนแมนตัวจริงครับผมคือไอรอนแมนตัวจริงครับ ผมคือไอรอนแมนตัวจริงครับ ผมคือไอรอนแมนตัวจริง เอาได้ มึงจะเอาไงผมให้โอกาสคุณอีกรอบนะครับ ไปซะ ไปซะ กูให้โอกาสมึงแล้วนะ มันไม่มีคนแล้วเพราะฉะนั้นผมต้องไปในเมือง ผมจะขึ้นไปบนตึกนู้นนะครับตึกตรงนู้นน่ะ ตึกตรงนู้นน่ะ แล้วผมจะไปสังเกตการ เอาโอ้แมงเอ้ย โอเคฮะ ดูข้างล่างครับ นี่ลงมาแล้ว ผมจะทำการ ใช้โอ้โห ผมทำการใช้ลูกดอก สวัสดีครับคุณผู้หญิง
Excuse me. You loser.
จะต้องฆ่านี่ด้วย ตายจบ ยก สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บุ้ม เรียบร้อย สวัสดีครับพี่สวัสดีครับคุณจะไปไหนครับไปทางนู้นใช่ไหมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมคิดอะไรออกแล้ว บอลลูนครับบอลลูนบอลลูน บอลลูน เอ้า โถ่เอ้ยว่าจะอันนี้ซะหน่อย ผมต้องยกบอลลูนครับยกบอลลูน ผมจะพาพี่ไปที่นะครับนี่ที่นี่เลยนะครับ เรียบร้อย โอเคฮะ ก็ใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอคลิปหน้าผมสวัสดีครับ